ยาฮู ทุกคนมีใครสงสัยบ้างปะว่าเจ้าสัตว์หิมพานต์สองตัวที่แทบจะเหมือนกันเป๊ะนี่ มันต่างกันตรงไหน มันคือโตเทพอัสดรกับดุรงค์ไกรสรจ้า วันนี้มาวิเคราะห์แบบบ้าบ้าบวมบวมสไตล์ลุงเดชกันเหอะ <laughs> มาดูที่ชื่อของมันนะคำว่าดุรงค์หมายถึงม้าพันธุ์ดีที่วิ่งโคตรเร็วไปตามพื้นราบเป็น SSG ตัวตาลายเวอร์ชันหิมพานต์ ลุงก็ว่าไปนั่น ส่วนคำนี้อัสดรก็แปลว่าม้าอีกนั่นแหละ แต่เป็นหนึ่งในสี่ของตระกูลม้ากายสิทธิ์แห่งหิมพานต์มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้อะโอ้โหโคตรเปรี้ยวเยียวราจนน่าเอาไปตั้งชื่อสายการบินอัสดรแอร์ไลน์ <laughs> เพราะงั้นสรุปแบบลุงเดชเลยนะแว่ โตเทพอัสดรเหาะไปมาในอากาศได้ ส่วนดุรงค์ไกรสรก็ได้แต่วิ่งกุบกุบกุบติดดินไปสิจ๊ะ รอไร <laughs> ฮ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่ก่อนขับเฟอร์รารี่ด้วยละ ส่วนลุงขี่รถอีแต็กก็พอ <laughs> กลัวความเร็ว ไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย